แนะนำผู้เล่นนะครับโดมินิกันหมายเลข1นะครับวาลเดสหมายเลข4นะครับฟูโซล่า หมายเลข7มาเต้นะครับ17มัมบรู แล้วก็มี หมายเลข4ฟูโซล่านะครับหมายเลข5คาซิโยเป็นลิเบโร่นะครับ แล้วก็มีหมายเลข8เดลาครูสนะครับเดลาครูส อีกคนหนึ่งครับ
กัปตันทีมครับ
โค้ชคือมาคอสควียกนะครับเป็นบราซิลนะครับโค้ชของโดมินิกันนั้นเป็นบราซิเลียนครับมาคอสควียก คุมทีมตั้งแต่ปี 2008 นะครับมาคอสควียก มาทางฝั่งทีมไทยนะครับ6คนแรกรวมทั้งลิเบโร่อีก2นะครับ หมายเลข4ครับทัดดาวนึกแจ้ง หมายเลข5ปลื้มจิตทินขาวครับ6อนุมาสิทธิรักษ์10หัวหน้าทีม วิรวรรณอภิญญาพงศ์ครับมือเซตนุสราต้อมคำและ มาริกา กันทองนะครับ นี่เป็นผังผู้เล่นทีมไทยนะครับ4 ปีที่แล้วมาริกากันทองได้ตำแหน่งเสิร์ฟยอดเยี่ยมของรายการนะครับ
ครับผม
แม้ว่าเราจะได้อันดับที่6ก็ตามแต่ว่าก็ได้รับรางวัล บุคคลด้วยนะครับ ลิเบโร่2คนด้านล่างนั้นวนาโบแก้วแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อยนะครับ โค้ชเกียรติพงษ์รัชดาเกรียงไกร โดมินิกัน อายุเฉลี่ย 23 ปี 7 เดือนนะครับน้อยสุด 17 ปี 2 เดือนมากสุด 32 ปี 3 เดือน ผู้เล่นสำรองก็มีอภรย่าผานะครับถาประภัยพันธ์ชัยศรี มีพรพันธ์เกิดปราดนะครับ มีเซตสำรอง Volleyball หญิง World Grand Champions Cup 2013 กำลังจะเริ่มนะครับ4 ปีที่แล้วอิตาลีเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าครั้งนี้ ไม่ได้มาร่วมนะครับ ประสินจติวาจากสเปนนะครับให้สัญญาณเริ่ม คะแนนแรกนะครับโดมินิกันเซิร์ฟ เราเล่นบอลสั้นนะครับโดยทัดดาว
ครับหยอดบอลไปเบาๆนะครับในตำแหน่งที่5และทัดดาวก็ลงไปเสิร์ฟครับ ปลื้มจิตลงมาแล้วครับ
ปลื้มจิตมาอยู่แถวหน้าเล่นบอลเร็วแล้วก็บล็อกได้นะครับบล็อกกลางนะครับ
ครับผม
ทัดดาวเซิร์ฟ เรานำ 1-0 เขาก็บุกได้แต้มเหมือนกันนะครับ มัมบรูครับมัมบรู27 ปี182 เซนติเมตร นะครับมัมบรู ดูครับว่าวันนี้ แผนกระโดดเสิร์ฟของเขานะครับโค้ชออสให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งว่าเราต้องหยุดการเสิร์ฟของเขาเพราะว่าเสิร์ฟแรงนะครับโดมินิกัน
ครับผม ก็เป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับสไตล์
2-1 ครับเรานำโดมินิกันในเซตแรก มาริกาเสิร์ฟนะครับ มาเต้ตั้งให้บอลเร็วโอ้โห
ครับเป็นทางด้านของวานเดสนะครับ ตีลงไป
ก็พี่ใหญ่ในทีมเลยนะครับ32 ปี196 เซนครับโฮเดส
ก็เป็นจังหวะ สั้นหลังนะครับโดยใช้เขย่งนะครับ หรือบ้านเราเรียกว่ากระเติงหลังนะครับสั้นๆนะครับ
เทคด้วยขาข้างเดียวนะครับ2 เท่ากัน
ครับบอลหนึ่งดีครับ
หยอดสวยครับมา ออนูมาครับหยอดลงไป เราต้องมีบอลที่หลากหลายแล้วก็ใช้ความคล่องตัว สู้กับความหนักหน่วงความสูงใหญ่ของผู้เล่นโดมินิกันนะครับ
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนจังหวะให้ได้ครับภายในเสี้ยววินาที
เสิร์ฟไปหลังมาเต้ขยับไปตั้งให้ตี ตบทะแยงครับ เป็นริเวร่านะครับ ริเวร่า28 ปี183 เซนติเมตร3 เท่ากันครับ ยังไม่มีใครพลาดในการรับแล้วบุกนะครับ บอลไหลหลังมาแต่ว่าตีเบาไปหน่อยครับเขาดักได้แล้วหยอดรอง ตั้งครับมาปลื้มจิตเซตให้หยอดมาเราหยอดแล้วเขาดักเอาไว้ได้ ตีจากแดนหลังเอาเลยครับเราได้ ตบจากแดนหลัง ติดเน็ตครับติดเน็ตแล้วดีดออกมาก็เป็นจังหวะที่4ครับ
ครับผม ถือว่าไม่ข้ามครับลูกนี้
นี่ ครับ ดูครับ
ครับดูภาพช้าครับ
ถ้าโดนบล็อกกลับมานี่เล่นต่อได้นะครับ
ครับผม
นี่เป็นคะแนนแรกที่เขาเสิร์ฟแล้วได้แต้ม 4-3 ครับโดมินิกันนำไทย อ้าวมา
นี่ครับความชาญฉลาดของนุสลาครับ
คือเปิดมาเกือบจะล้นนะครับต้องชิงเล่นจังหวะ2แล้วก็ทำได้ครับนุสรา
ครับเปลี่ยนจังหวะนิดเดียวครับเป็นแต้มของไทยครับ
4 เท่ากันครับปลื้มจิตเสิร์ฟ180 เซนติเมตรอายุ30ครับ30เมื่อวันที่9ที่ผ่านมานี่เอง มาเต้ให้บอลหลังเอาแล้วครับรับได้แต่ว่าแรงไปหน่อยโอ้โหเป็นบอลเร็วฟรีบอลเขาโยกไปหลังโอ้โห มาลิเบโร่ของเขานี่ตาเร็วมากนะครับคาซิโย น่าจะเป็นฟรีบอลแต่เขาเซตไปหลังเลยนะครับ
ครับต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณครับลูกนี้
นี่ครับ มอง
จังหวะหลังลอยครับลูกนี้
ครับ เขาเลยเซตไปหลังเพื่อให้เราเล่นยาก 5-4 ครับโดมินิกันนำ บอลเร็วเอาเลยครับ
ครับของทัดดาวนึกแจ้งครับ
2 คะแนนแล้วครับที่ทัดดาวทำได้ครับ5 เท่ากัน ลิเบโร่ของเขา167 เซนติเมตรอายุ 21 เท่านั้นครับเป็นลิเบโร่ดาวรุ่งเลย นุสราเซิร์ฟเอาแล้วครับเขาต้องให้ลิเบโร่เซต ดักเอาไว้ได้ เซตกลับหลังมาเอาเป็นโอกาสของเราแล้วนะครับได้แต้มไม่ได้แต้มยังอยู่ อีกครั้งครับนุสราให้มาออนุมา บล็อกออกครับมานี่เราแต้มของเรา
ครับ ออนุมาตีทัชเอาออกไปครับ
เสิร์ฟแล้วได้คะแนนนะครับ
ครับผม
คะแนนนี้ 27 ปี 175 เซนติเมตรครับออนุมา เซิร์ฟต่อนุสรา โอ้เสิร์ฟดีมากเขา เล่นเอาแล้วครับโอกาสของเรานุสรามาแล้วตั้งให้บอลหลังตี นำ2 คะแนนครับทีมไทย
ครับเป็นด้านของมาริกาการทองครับ ผู้เล่นตำแหน่งบีหลังนะครับหรือตำแหน่งออปโปสิต ตีทัชเอาออกไปนะครับสังเกตว่าทีมไทยใช้เทคนิคการตีทัชเอาบ่อยครั้งนะครับเนื่องจากผู้เล่นโดมินิกันมีความสูงนะครับ
7-5 ครับเสิร์ฟดีมากนุสรา ตีโอ้โหรับได้ครับวนาแต่ว่าโอกาสของเขาอีกครั้งหนึ่งที่เดิมครับหยอด วนาเสียดายครับถอยไปดักนึกว่าเขาจะเล่นบอลแรงนะครับ 6-7 โดมินิกันตามหลังได้เสิร์ฟเรามีโอกาสนำ2
ครับ
คะแนนแล้วก็จะพักกัน 60 วินาทีนะครับ เรเวราเสิร์ฟ อยู่ที่บอลแรกนะครับนี่ครับเขากระโดดเสิร์ฟทุกคนนะครับ บอลแรกเรารับดีเอาครับเรานำ8-6 ครับพักกันนาทีเดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ กลับมาชมกันต่อนะครับวอลเล่ย์บอลหญิง World Grand Champions Cup 2013 ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากเมืองนางโงย่านะครับ เซตแรก เรานำอยู่8-6 เมื่อสักครู่นะครับออกมา เป็นออนุมาเสิร์ฟ ไม่ได้แต้มนะครับเราโดมินิกันไล่มาเป็น7-8ได้เสิร์ฟโดยเฟอร์ซูล่านะครับ ให้ตีครับวิลาวัน ยังอยู่เขาเซตข้ามไปฟรีบอลของทีมไทยนุสราให้บอลหลังติดบล็อกอีกเมื่อต้องชกข้ามไป โอกาสของโดมินิกันบ้านครับขึ้นตี ว่าปิยนุช รับไปได้เขาได้2คะแนนติดนะครับเสมอกัน8-8
ครับ เขาลุกจากบีหลังนะครับ ในตำแหน่งออปโปสิตนะครับ
เปิดบอลแรกนะครับนุสราขยับมาโอ้โหต้องจังหวะได้จริงๆนะครับตบตามน้ำเมื่อสักครู่อ้าวตีออกครับ ออกไปเองครับ
ครับกัปตันทีครับเดลคูด ตีบอลโค้งหัวเสาออกไป
เรานำ9-8นะครับ ทัดดาวเสิร์ฟนิดเดียวครับ เสิร์ฟลูกให้พุ่งให้เรียดเน็ตที่สุดนะครับใกล้เน็ตที่สุดแต่ว่าโดนแถบบนของเน็ตนะครับ9เท่ากัน เดลครูสนี่หัวหน้าทีมนะครับ188เซนติเมตรอายุ26ปี กระโดดเสิร์ฟเหมือนเดิมครับโอ้โหถ้าออกไปเยอะ คือกระโดดเสิร์ฟที่ต้อง ได้ ตำแหน่งจริงๆนะครับตำแหน่ง ที่ <coughs> มือกระทบลูกนะครับบอลจะได้มุดจะได้โค้งลง
ครับ timing ต้องดีครับ ระยะทางเวลาต้องพอดีเป๊ะนะครับ มาริกาครับเสิร์ฟ ลูกนี้ครับ
เอาละครับ เราเสิร์ฟได้แต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเดสพลาดนะครับเรานำ2คะแนนครับ11-9
ครับเป็นไหลหลังยาวๆครับวาเดสตีออกไป ประมาณ2ฟุต นะครับวันนาลองไว้ได้ครับลูกนี้
บอลให้สูงมาเขาสูงเขาตั้งให้โด่งให้สูงเพื่อมีเวลานะครับ
ครับผม ลูกนี้เดลคูดครับกัปตันทีมไม่พลาด เป็นโค้งหัวเสาครับ นะแหวกช่องลงมาครับ ระหว่างนุสลากับปลื้มจิต และเดลครูสนะครับก็ ลงไปเสิร์ฟครับ jump powerful นะครับ
โอ้ต้องแก้เลยครับ แดนหลังแต่ว่าโอ้โหตบแรงเลยนะครับนี่คนแก้คือนุสราวิ่งไป under กลับมานะครับ
ครับ
ดูครับต้องวิ่งไป under
วิ่ง under กับหลังครับแล้วก็ แม่ ออนุมาครับตัดสินใจฟาดเต็มแรงครับพลาบล็อกนะครับ ลงไป
บอลเร็วของเขารับได้อีกครั้งครับมาเต้ให้ไปหลังแล้วครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่เอ้ามา สับสนกันนิดเดียวครับออนุมาก็ถอยเพื่อเปิดทางให้วันนาได้เล่นนะครับ
ครับผม
เสียจังหวะไปนิดเดียวครับ
วันนามาไม่ทันนะครับปลายมือครับทำให้ตั้งลูกไม่ได้นะครับ วาเดสครับ เสิร์ฟ
11-12 โดมินิกันตามเราแต้มเดียวออกวันนี้เขาเสิร์ฟออกกันเยอะนะครับ
ครับ
5-6 ครั้งแล้วนะครับที่ โดมินิกันเสิร์ฟเสียนะครับ ปลื้มจิตลงมาเสิร์ฟครับ 13-11 มาเต้ให้ขึ้น รองได้
ครับมาริกาครับลองได้
ออนุมาขึ้นมายังอยู่ ฟรีบอลของเขาเรา under ข้ามแล้วก็มาตั้งท่าบล็อกให้ได้ครับ รุกจากแดนหลัง
ครับผมโดยกัปตันทีมครับเดลครูซ ลุกจากแดนหลังครับ
ขึ้นจากโอ้โหขึ้นสูงเอาครับ under ให้ตีครั้งหนึ่งเรายังเหนียวครับ ตั้งมาให้ทัดดาว <laughs> ตีบอลที่ไม่ค่อยถนัดแต่ตีได้ครับทัดดาวโอ้โหนี่
ครับ ตีสมกับชื่อเลยครับ ทัดดาวตีทัชบอลออกไปด้านหลังนะครับ ไทยนำครับ 14-12
รักษาช่องว่างให้ห่าง2คะแนนเป็นอย่างน้อยไว้ก็ จะปิดเซตได้เลยครับโอ้โห ออกหรือเปล่าครับ
ออกครับ
ออกครับมาเขาตบแรงนี่เรานำ3คะแนนเป็นครั้งแรกนะครับ ริเวราตีออกไปครับครับตีไล่เส้นออกโว้ยออกเยอะครับ
ออกเยอะครับลูกนี้
นี่เป็นการขอเวลานอกครั้งแรกนะครับของโดมินิกันนะครับโค้ช มาคอสเคียกครับต้องแก้เกมหน่อย ของเราก็ยังไม่ได้ขอเวลานอกนะครับนี่ เป็นการขอ
El saque, tenemos que entrar con este saque ahí.
ครั้งแรก ของโดมินิกัน
Hey,
ครับ
tenemos que aprovechar el servicio de nosotros, no desperdiciar el servicio. Vamos a hacerlo un poquito mejor, más concentrado. Estamos bien, estamos defendiendo, estamos subiendo bola, estamos fallando en lo más fácil, en el ataque es donde estamos fallando. Y eso no es posible. Hey, vámonos.
ในโซน นอเชกานะครับนอเชกานั้น เป็น สหรัฐอเมริกานะครับที่เป็นแชมป์แต่ว่าโดมินิกันนี่ก็ได้รับเชิญนะครับเป็นทีม wild card มาแข่งขันในคราวนี้นะครับ เป็นครั้งที่2 15-12 ครับไทยนำอ้าวลงวิ่งไปตั้งครับยอดรองได้ นุสราคุกเข่าลงไปตั้งเลยครับตีลงครับลงอ้าวถึงคะแนนที่16ครับเรานำ16-12 พักอีก1นาทีครับ ชมกันต่อนะครับวอลเล่ย์บอลหญิง World Grand Champions Cup 2013 ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากเมืองนางโงย่าในประเทศญี่ปุ่นนะครับไทยนำโดมินิกันอยู่ 16-12 ในเซตแรก ให้ออนุมาลึกไปหน่อยครับแต่ว่าแก้ไขได้ดีครับออนุมาบอลลึกนะครับตีแรงไม่ได้
ครับผมเลยต้องใช้จังหวะยันนะครับลอดบล็อกลงไปยังแดน นะ ของตรงข้ามนะครับ เป็นการฟิกบอลนะครับ
โอ้โหนี่ คือให้ทะลุบล็อกของริเวร่าเลยนะครับ 17-12 ครับเรานำ ริเวร่าตีรับได้อีก
โดยวิลาวันครับ
เอาครับมาให้
นุสลา
บอลห่างครับคือชิดไปก็ไม่ดีห่างไปก็ไม่ดีนะครับต้องพอดีจริงๆนี่ห่างเน็ตพอ
ครับผม
ขึ้นตีก็ติดบล็อกนะครับ
ครับผม เราดูภาพช้าครับมา เขายื่นเข้ามาครับ4มือครับไม่รอดครับออนุมาลูกนี้
ติดบล็อกของเอเรียสนะครับหมายเลข8โอ้เสิร์ฟหนักมาก หยอด ลงไม่ลงครับออก
ครับ
โอ้โหออกครับนิดเดียว
กรรมการให้สัญญาณนะครับว่าออกครับ
เขาได้2คะแนนติดนะครับคะแนนนี้สำคัญมากถ้าเขาได้อีกเราต้องขอเวลานอกแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังนำอยู่นะครับ17-14 3คะแนนเรานำถึง5นะครับเมื่อสักครู่
ครับผม นี่
ถูกครับเราจะได้บุกนะครับ ติดเยอะมากครับ
ครับ
เรเวราเสิร์ฟลูกนี้ติดประมาณครึ่งเน็ตครับ 18-14 เรานำโดมินิกันนะครับ ออนุมาเสิร์ฟกระโดดเสิร์ฟนะครับออนุมา บอลหลังติดอ้าวโอ้โห
ครับ ไม่น่าเชื่อครับ
วิลวันบล็อกได้ครับบล็อกคนเดียวด้วย
ครับ
โอ้โหเปลี่ยน
มัมบลูครับเจอวิลาวันนะครับ
เลยนะครับเปลี่ยนเอามัมรูออกนะครับที่ตีติดบล็อกเมื่อสักครู่แล้ว โรดิเกสซันโตสลงมาครับ เชสลินโรดิเกสลงมานะครับ21ปี187เซนติเมตรโอ้โหเสิร์ฟหนักครับออนุมา เขาหยอดโอ้โหหยอดบังคับให้ลงเร็วแต่ว่าดักได้ให้ตี สวยงามครับ วันนา under ให้ออนุมานะครับ
ครับผม จังหวะแรกนี่ วิลาวันครับตัดเข้ามา วันนาตั้งออนุมาตบครับจากแดนหลัง
ที่ ตบก็เกือบจะ แรง 100% นะครับ 8-90% แล้วก็มีทิศทางมาผสมด้วยนะครับ ขอเวลานอกครั้งที่2แล้วนะครับโดมินิกัน 4 ปีที่แล้วที่เราเข้าแข่งขันรายการนี้ครั้งแรกก็เจอกับโดมินิกันด้วยนะครับ เรา แพ้ไป 1-3 เซตนะครับ โดย ทีมไทยได้ เซต แรกไปก่อนนะครับ ได้เซตแรกไปก่อนด้วยนะครับทีมไทยชนะ 25-14 ครับเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็แพ้ 2 เซต 25-20 25-21 แล้วเซตที่ 4 นั้นเล่นถึงดิวส์นะครับแพ้ 28-26 นะครับเราแพ้โดมินิกัน 1-3 หยอดครับตีกลายเป็นหยอดยันกัน
ยังเซฟได้ครับ
นะครับ
ทัดดาว
วนา under ให้ตีแบบเคาะนะครับตีแรงนี่ติดบล็อกหน้า มาเขาสวนหนักเลยครับ
ครับถ้าบางจังหวะต้องยอมครับจังหวะสวยๆ นะครับ
เป็นเดลาครูสหัวหน้าทีมนะครับที่ตี
ครับลูกถนัดครับเดลคูด โค้งหัวเสา
15-20 บอลตีครับโอ้วิรวันตีเขารองได้เอา เซตข้ามฟรีบอลของทีมไทยครับให้บอลกลางโอ้โหบอลกลางติดบล็อก หน่อยครับโค้ชออสครับ เสียทีละ2คะแนน2คะแนนนี่น่าเสียวไส้ก็เลยต้องเบรกเกมซะหน่อยครับ
ครับตอนนี้ระยะห่างนะครับ4แต้มนะครับ
ก็4 ปีที่แล้วเราไม่ชนะทีมไหนเลยนะครับ มีทีมที่เข้าแข่งอย่างอิตาลี บราซิลโดมินิกันญี่ปุ่นเจ้าภาพเกาหลีใต้เป็น wild card นะครับได้รับเชิญ เราได้อันดับ 6 นะครับแต่ว่ามาริกากันทองครับ เป็น ผู้เล่นทีมไทยที่ได้รางวัลเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับ
เสิร์ฟยอดเยี่ยม นะครับ ครับถ้าบอลไม่มีจังหวะ ในการหลอกนะครับลูกหนึ่งไม่สวยจริงๆนะครับต้องระวังครับ เพราะว่า บล็อกโดมินิกันนั้นสูงมากนะครับ
ครับ 16-20 เรานำ4คะแนนตี เรียบร้อยครับเราได้แต้ม
นะครับ
มาจังหวะขึ้นตีของทัดดาวนะครับ เปลี่ยนตัวเอาอัมพรย่าผาแทนทัดดาว อัมพรย่าผาลงมาก็เสิร์ฟก่อนเลยนะครับ28 ปี180 เซนติเมตร
ครับยืนเสิร์ฟแบบ floating นะครับ ว่าเป็นผลครับลูกนี้ ครับ กิติพงศ์ครับรัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ตั้งให้บอลเร็วโอ้โหจังหวะพอดีเป๊ะครับ สมบูรณ์แบบครับ ต้องพอดีจริงๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสตีผิดตีแป๊กได้ดูครับนี่ครับบอลโค้ง เซตใส่มือของปลื้มจิตแล้วก็ตีลงไป
22-17 ครับ
อ้าวเปิดไม่ค่อยดีนัก ตั้งให้เดลาครูสตีลงครับ หัวเสาด้านซ้ายเป็นเดลาครูส
เดลคูดนี่2แต้มแล้วครับจากหัวเสาสีสวย18-22
ทีมไทยต้องการอีก3คะแนนจะได้เซตแรกนะครับ เปิดได้เราหยอดเข้ารองอาครับมาเต้ให้ หยอดเหมือนกันโอ้โห มา สายตาดีมากครับหยอดลูกนี้ลง
ครับผม
เดลาครูส
มาริกาเนี่ยอ่านนะครับ ว่าจะต้องตบนะครับ เขาอ่านออกเหมือนกันครับ
ดูจากมุม
ว่าเราถอยรับครับ
ครับดูจากมุมบนนี่พื้นที่ตรงนั้นนี่เปิดว่างเลยนะครับ
ครับผม
เสิร์ฟครับเดลาครูส19-22 วิ่งมาตั้งให้แดนหลังตี เขาก็เล่นจากแดนหลังเหมือนกันอ้าวได้เซตง่ายขึ้นเลยครับ ใส่ให้แรงขึ้นโอดแต้มนี้สู้กันนานครับ โอ้โหสุดท้ายแล้วเป็นของโดมินิกันครับ โค้ชออสว่ายังไงครับเรานั่นแหละครับต้องขอเวลานอกครับ
ครับครั้งที่2ครับ เวลานอกของทีมไทย
เราเคยนำ5นะครับตอนนี้เหลือ2โดมินิกันได้3คะแนนติดเลยนะครับ4 ปีที่แล้วโดมินิกันได้อันดับ3นะครับ5นัดที่ชนะถึง3ครับมาในฐานะแชมป์ โซนนอร์เชกาหรือว่าอเมริกากลางและอเมริกาเหนือนะครับ4 ปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์มานะครับแต่ว่า
ครับผมแชมป์ทวีปครับ
ครั้ง ครับแชมป์ทวีปครั้งนี้เป็นสหรัฐอเมริกาที่เป็นแชมป์ สหรัฐนั้นไม่ได้แข่งเมื่อคราวที่แล้ว4 ปีที่แล้วนะครับ20-22 ครับโดมินิกันเซิร์ฟ เรายังนำอยู่นะครับแต่ว่า ชักจะไม่ปลอดภัยแล้วโอ้โหดูครับ ว่า นี่คือสิ่งที่โค้ชออส คาดการเอาไว้ว่าเขาจะกระโดดเสิร์ฟแล้วก็ เสิร์ฟเริ่มได้ผลนะครับเดลาครูส เหลือคะแนนเดียวครับเรานำ
ครับ
เราจะเสิร์ฟจี้ไปที่ใครนะครับ รับได้เล่นจังหวะ2มาเขาอ่านได้ครับ ยอดรอง under ครับให้วิรวันตีทะลุ งัดมาหยอด โอ้โห บอลแก้ของเขากลายเป็นดีเลยนะครับตามทันแล้วครับ แม่ภูมิใจบอกว่าเหลือเชื่อครับแต้มนี้ภูมิใจภาษาอังกฤษนะครับ
ครับเขากำลังจะตายอยู่แล้วครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับมือเดียวครับมือซ้ายด้วยครับ แล้วก็หยอดบอลมานะครับ
ต้องเปลี่ยนผู้เล่นเลยครับ เราน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับถาประภัยพันธ์ลงมารับเสิร์ฟครับ
ครับ
ลงมารับเสิร์ฟนะครับถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับ ให้ตี หลอกแล้วยังไม่ได้ผลไหลหลัง ปลื้มจิตตี ยังอยู่ครับมาเหนียวจริงๆหยอด
หยอดอีกแล้ว
ตั้งมาให้ตรงกลางครับหยอดเหมือนกัน ล้นดักได้ไหม under ขึ้นมาโอ้โหย่อ under free ball ของโดมินิกันครับ แต้มนี้สำคัญมากใครจะได้23ครับโอ้โหเราเป็นโดมินิกัน เราหยุดอยู่ที่22นานเลยนะครับ จากที่นำ5เขาแซง
ครับผม สิ่งที่ต้องทำก็คือบอลหนึ่งนะครับ ต้องรับให้สวยที่สุดครับ
ครับดูว่าจะรับได้ดีขนาดไหนนี่ครับยังเสิร์ฟอยู่นะครับเดลาครูซ
เป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับที่ไทยจะชนะในเซตนี้ สวยครับ
ให้แดนหลังตีโอ้โหติดบล็อกครับอนุมา ได้ set point เลยนะครับ เขาได้7คะแนนติดต่อกันครับ มาแล้วเป็น set point ที่นำ2คะแนนซะด้วย เราต้องกลับมาคะแนนนี้ครับต้องกลับมาให้ได้ ตั้งให้ตี เดี๋ยวโอ้โหเหนียวจริงๆ หยอดเอาแล้วครับได้ตั้งนิ่งๆแล้วเลือกให้แดนหลังตี ออกเลยครับโอ้โหเซตอ้าวเป็น touch ครับ เป็น touch out นะครับ ยังอยู่ครับทีมไทยในเซตแรก เปลี่ยนมือเซตนะครับพรพันธ์เกิดปราดลงมานะครับเพราะว่า พรพันธ์นั้นก็บล็อกได้นะครับเป็นมือเซตที่บล็อกได้
ครับ แต่โค้ชเลือกเล่นหน้า3นะครับ
ครับ
ไม่ใช่หน้า2นะฮะ
เอาละครับร้องได้
เป็นผลครับ
นะครับพรพันธ์ตั้งให้ออนุมาตี ดิวส์ไม่ดิวส์ครับเขาเล่นจังหวะ2เลยโอ้ล
ครับ
งครับโอ้โห
จังหวะหลังลอยนะครับ นะเคาะเบาๆครับลง
มา
ไปทางด้านหลัง
ก็ โอกาสของเราก็มีนะครับแต่ว่าปิดเซตไม่ได้ครับเซตแรกเป็นของโดมินิกันนะครับชนะไทยไป 25-23 พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมเซตที่2ครับ